ได้เห็นภาพ
นริศราทองบุญชูนะครับ
เห็นมุมมองของในส่วนของนักวิทยาศาสตร์นะครับซึ่งก็บอกแล้วว่าถ้าจะมา
ครับ
spy จะมาล้วงตับเนี่ยนะฮะคือเอา ดาวเทียมนะฮะซึ่งมีอยู่หลายดวงนะ
ครับ
ยังไงจับภาพตรงไหนก็ได้อยู่แล้วมันสแกนได้ทั่วอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องอาศัยโครงการนี้ฮะ
ครับ ครับ
อันนี้ในมุมของนักวิทยาศาสตร์ซึ่งฟังจากอาจารย์แล้วก็คือว่าถึงแม้จะมีงบ200 ล้านหรือจะทำอะไรก็ตามเนี่ย
ก็ไม่เท่าที่นาซา
ศักยภาพประสิทธิภาพ แล้วปัจจัยประกอบในการที่จะหาคำตอบในเชิงวิทยาศาสตร์เนี่ยมันสู้กันไม่ได้พูดง่ายๆนะฮะ
ครับ ครับ
อันนี้ก็มุมของทางนักวิทยาศาสตร์นะฮะ
คุณถาวรเสนเนียมวันนี้ก็พูดเรื่องนี้นะบอกว่าพลเอกบรรทูลติบยานนท์ผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผนของกระทรวงกลาโหมได้มีหนังสือไปยังกระทรวงกลาโหมปลัดนะบอกว่าความขัดแย้งในทะเลจีนใต้และทรัพยากรธรรมชาติในอ่าวไทยเป็นประเด็นข้อพิพาทและบริษัทน้ำมันรายใหญ่ได้มีผลประโยชน์เข้ามาแทบทั้งสิ้นนะครับแม้ว่านาซาทำงานด้านวิทยาศาสตร์แต่บางกรณีก็ทำงานด้านความมั่นคงและความปลอดภัยของสหรัฐด้วยเช่นเดียวกันนะนี่ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งนะเราพยายามกำลังติดต่ออยู่ฮะไป
ครับ
คุยกับฝากฝั่งของประชาธิปัตย์นะครับที่มองเรื่องนี้โดยเน้นเรื่องของความมั่นคงเป็นอีกประเด็นหนึ่งนะที่นำมาถกเถียงกันในเรื่องของนาซาเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ ครับวันระหว่างที่รอเนี่ยนะครับก็รายงานบรรยากาศหน่อยก็แล้วกันวันนี้การประชุมร่วม2 สภานะฮะพอดีติดต่อคุณบุญยอดได้นะครับไปฟังมุมมองในความเห็นของคุณบุญยอดสุขถิ่นไทยนะครับซึ่งเป็นนักการเมืองอีกคนหนึ่งที่เกาะติดเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ไม่เห็นด้วยกับโครงการนี้มาตั้งแต่ต้นนะครับคุณบุญยอดครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับคุณประจักษ์คุณสุพรครับและท่านผู้ชมครับ
ครับ
ครับ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับเรื่องการพิจารณาในวาระนี้ในการประชุมร่วมในจบหรือยังฮะ
เพิ่งจบไปเมื่อสักประมาณทุ่มครึ่งนะครับแต่เมื่อกี้ผมได้ยินท้ายเสียงของท่านพิธีกรเนี่ยบอกว่าผมไม่เห็นด้วยเลยนะครับเดี๋ยวต้องขอแก้นิดนึงก่อนนะครับว่า
ครับ
จริงๆโครงการของนาซาเนี่ยนะครับไม่ได้เชิงว่าไม่เห็นด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
เพียงแต่ว่ารายละเอียดเนี่ยเราไม่ได้รับรายละเอียดชัดเจนมากนักนะ
คือขาดข้อมูล
ครับก็เลย ทำให้ถามว่าเราจะพิจารณาได้ยังไงว่ามันจะเหมาะสมไม่เหมาะสมนะครับจะดีจะไม่ดีอย่างไรนะครับ
ครับ
ครับ
เพราะว่ามีคำถามต่างๆมาตั้งแต่ ในสมัยที่ผ่านมาแล้วนะครับว่าโครงการที่เข้ามาเนี่ยมันจะกระทบความมั่นคงหรือไม่นะครับเรื่องนี้รัฐบาลก็ยังอธิบายไม่ชัดเจนครับ
ครับ
ครับว่า
การประชุมสภาวันนี้ทั้งวันเนี่ยทั้งมีการอภิปรายทั้งสสสวรัฐบาลก็ชี้แจงเนี่ยพอจะสร้างความกระจ่างให้กับคุณบุญยอดแล้วก็ฝากฝั่งประชาธิปัตย์ได้มากน้อยแค่ไหนฮะ
ผมคิดว่าเรื่องเอกสารเนี่ยนะครับที่รัฐบาลจะไปทำนะฮะกับทางนาซา
ครับ
ไม่ได้ปรากฏในที่ประชุมเลยนะครับซึ่งผมก็ลุกขึ้นทวงตั้งแต่ที่ท่านเฉลิมเนี่ยลุกขึ้นมาอภิปราย
ครับ
ว่าสิ่งที่ท่านอ่านคืออะไร เพราะว่าตกลงว่าที่อ่านเนี่ยมันคล้ายๆกับเป็นเอกสารประกอบที่มาจากบทความ นะที่เอามาจากข้อมูลคอมพิวเตอร์
อืมอืม
ครับ
เป็นบทความของใครก็ไม่รู้นะครับชื่อเป็นนักเขียนเป็นนักอะไรทั้งหลายแล้วก็มีนักวิชาการอะไรต่างๆก็มาให้ความเห็นอยู่แต่ว่าเรื่องนี้ไม่ได้มีเอกสารที่เป็นตัวชัดเจนจากรัฐบาล
ครับ อืม ครับ
มาเข้าสู่การประชุมของสมาชิกเพื่อให้สมาชิกได้ดูว่าอ๋อโครงการมันจะเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้มีเรื่องราวต่างๆเท่านี้แต่เท่านี้จบนะฮะ
ครับ
ถ้าพูดว่ามีเรื่องเฉพาะเรื่องของการตรวจชั้นเมฆนะครับต่างๆเนี่ยนะครับเพียงเรื่องเดียวแล้วจบแล้วยืนยันด้วยเอกสารเนี่ยผมคิดว่าอย่างนี้เราจะสบายใจครับ
ครับ ครับคือตอนนี้ก็ยังไม่กระจ่าง
ไม่เลยครับไม่มีเลยครับ
ครับ
เอกสารพอเราจะประชุมไปสักพักหนึ่งนะครับสิริโชคโสภาก็ถามถึงเอกสารบางอย่างนะครับ ดร.สุรพงษ์รัฐมนตรีต่างประเทศบอกว่ามี2ใบเนี่ยครับเป็นภาษาอังกฤษจะซีร็อกให้กับสมาชิกดู
อืม ครับ
ก็ส่งให้สมาชิกได้ดูนะครับหลังจากนั้นผมก็เลยต้องลุกทักท้วงว่า
ครับ
ภาษาอังกฤษที่ส่งมาเนี่ยก็ไม่ได้แปลเป็นภาษาไทยให้กับสมาชิกทุกคนได้เข้าใจว่าเขียนอะไรบ้างนะฮะ
อืม
ครับ
แล้วก็บอกว่าเป็นลักษณะของการทำความเข้าใจกันอยู่แค่2แผ่น
ครับ
แต่ในนั้นเนี่ยนะครับปรากฏว่าเป็นเอกสารเก่าครับเพราะว่าระบุในเรื่องของระยะเวลาไว้นะครับผมก็อ่านเร็วๆนะฮะ
อืม
ผมยังเห็นเลยว่าก็ท่านก็ระบุไว้ว่าเดือน August ถึง September 2012 แล้วก็จะเริ่มต้นในการเริ่มต้นทำงานเนี่ยนะครับในเดือน June นะฮะผมก็เลยต้องลุกขึ้นถามว่าตกลงนี่เป็นเอกสารที่จะไปเซ็นในคราวหน้าหรือเอกสารที่ผ่านมา
ครับ อืม
นะครับประธานสภาในขณะนั้นเนี่ยก็คือท่านนิคมยังเข้าใจว่าเป็นเอกสารที่จะเซ็นในอนาคตนะครับ
ครับ
อืม
แล้วเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างเท่านั้นเอง
ครับ
ทำนองนี้นะครับผมก็เลยยืนยันว่าวันที่มันไม่ใช่ครับเดือนนี้
ครับ
October แล้วครับ
อืมอืม
ผมอาจจะอ่านภาษาอังกฤษไม่เก่งนะครับแต่ผมรู้ว่าเดือนนี้มัน
ครับ
October แล้วมันผ่านมาแล้วแล้วจะเอาเอกสารนี้มาให้ดูได้ยังไง
ครับ
ต่อไปเอกสารที่แท้จริงจะไปเติมหรือเปล่าจะมีเอกสารอะไรที่เขียนที่มัน
ถ้าฟังจากรัฐบาลคุณบรรยอดนะ ครับ
อืม
ขาดไปหรือเติมเพิ่มขึ้นมาพวกผมจะรู้ได้ไงครับ
ครับครับ
ครับคุณบรรยอดนะถ้าที่ฟังรัฐบาลก็คือกรณีนี้ไม่ได้ขออนุมัติสภาหรอกไม่ได้เข้ามาตรา190เพียงแต่ว่าอยากจะมาสอบถามความเห็นกันว่าไอ้การที่เอานาซามาเนี่ยมันจะกระทบมันจะอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะโดยเอาของเก่ามาอย่างเงี้ย
ครับ ตรงนี้ครับที่จริงๆถ้าผมอภิปรายนะครับผมจะเริ่มอภิปรายตั้งแต่คำแรกเลยว่าที่ท่านเข้ามาเนี่ยตามมาตรา179คือ
ครับ อืม
ในมาตราถ้ากลับไปอ่านรัฐธรรมนูญนะครับ
ครับ
เมื่อรัฐบาลบริหาร ราชการแผ่นดินแล้วมีปัญหาก็อยากจะมาสอบถามความเห็นจากสมาชิกรัฐสภา
ครับ
ก็ให้เปิดการประชุมรัฐสภาร่วมขึ้นมาเพื่อ
อืม
ครับ
ขอความเห็นแล้วก็ไม่ต้องลงมติ
ครับ
ผมยังอยากจะถามเลยว่าตกลงว่ามันมีปัญหาอะไรครับ
อืมอืม
ทำโครงการนี้มีปัญหาอะไรในเมื่อทั้งท่านร้อยตำรวจเอกเฉลิมนะครับทั้งดร.ปลอดประสบดร.สุรพงษ์ต่างบอกว่าไม่เป็นปัญหา
อืม
ไม่ได้มีปัญหาโครงการนี้ดีมากทำทุกอย่างได้ไม่มีปัญหาอะไรต่างๆแล้วมาปรึกษาอะไรพวกผมนะครับ
ครับ อืมอืมแล้วจบยังไงคุณ
เนี่ยครับเนี่ยคือตั้งแต่แรกเลยก็โจทย์ที่ตั้งเข้ามาเนี่ยผมยังงงเลยว่าประธานรัฐสภารับเข้ามาได้ยังไง
ครับ อืมอืม
เพราะไม่ได้เป็นปัญหาของการบริหารราชการแผ่นดิน
ครับ
ท่านก็ present ว่าไม่มีปัญหา
ครับ
เพียงแต่ว่ามีความกลัวใช่ไหมครับร้อยเอกเฉลิมใช้คำว่ามีความกลัว
อืม
กลัวว่าจะเข้ามาตรา190หรือไม่
ครับ
ซึ่งพวกเราก็ยืนยันแล้วว่าคนที่จะตัดสินว่าเข้า190หรือไม่ไม่ใช่สภารัฐบาลต้องไปตัดสินใจเอาเองครับว่าเรื่องนี้มีรายละเอียดที่เข้า190หรือไม่
อืม ครับครับ
ครับ
แล้วรัฐบาลก็รับผิดชอบ
ตกลงวันนี้เนี่ยได้ข้อสรุปหรือยังคุณบุญยอดว่าจะเดินหน้ายังไงต่อไปจบหรือยังฮะสำหรับเรื่องนี้เนี่ยจบแล้วใช่ไหมไม่มีต่อแล้วใช่ไหม
เมื่อกี้ไม่จบครับเมื่อกี้สำหรับผมนะครับตอนประมาณจะทุ่มครึ่งเนี่ยนะครับประธานก็บอกว่าจะเดินหน้าประชุมต่อผมก็เลยทักท้วงว่าเอกสารนั้นมันไม่พร้อมถ้าอย่างนั้นผมต้องใช้เอกสิทธิ์ของสมาชิกนะครับผมขอนับองค์ประชุม
ครับ อืม ครับ
อันนี้ผมเล่าคร่าวๆเลยนะครับหลังจากนั้นท่านคำนูณสิทธิสมานก็พูดอีกนิดหน่อย
อ๋อ ครับ
นะครับบอกว่าเอกสารไม่พร้อมขอเลื่อนไปก่อน
อืม
นะครับท่านประธานก็บอกว่าประชุมกันมาพอสมควรแล้ว นะครับรัฐบาลได้รับฟังไปแล้วก็ขอปิดประชุม
ปิดเลย
อ๋อ
ก็คือไม่เลื่อนแล้วเวลานี้ก็คือจบเลย
ใช้คำว่าปิดประชุม
ครับ
คำถามไม่เกิดขึ้นครับว่าตกลงจบหรือเปล่าเพราะผมยืนยันว่ายังไม่จบนะครับยัง
อืม
ครับ
มีคนที่อยู่ในคิวอภิปรายอีกจำนวนมาก
ครับ อืมอืม
เพราะท่านเองก็พูดว่ามีทั้งหมดประมาณ20คิว
ครับ
น่าจะผ่านไปประมาณ9คิวเองครับ
ครับ
ประมาณ 9
คุณบุญ
นอกจาก
หรือ
ยอดอาจจะ
เรื่อง
12คิว
ยังไม่จบแต่ว่าทางประธานก็จบแล้วหรือเปล่า
จบแล้ว
ประธานปิดหนีไปก่อน
นั่นน่ะสิฮะ
ประธานก็ไม่กล้านับองค์ประชุมครับเพราะว่าในขณะนั้นมีอยู่ประมาณ
นอกจากเรื่อง ครับ
50-60 คนเองฮะ
ครับนอกจาก
ในตอน
อ๋อ
เรื่องของความ
ท้ายๆนะครับ
ไม่ชัดเจนของรัฐบาลว่าจะเข้ามาทำอะไรหลักเอกสารเป็นยังไง คุณบุญยอดยังติดใจประเด็นอื่นๆอะไรบ้างฮะอย่างเช่นเรื่องของความมั่นคงเรื่องของอะไรไหมฮะ
ใช่ครับถูกต้องครับผมเปิดในรายงานเก่าดูนะครับมีหนังสือจากผู้บัญชาการทหารสูงสุดส่งไปยังรัฐบาลมีเล่มมีเลขที่อะไรต่างๆเรียบร้อยนะครับ
ครับ
ก็บอกว่าจะต้องไปวางข้อบังคับข้อกำหนดอะไรต่างๆเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงก่อน
ครับ
อืม
ผมก็จะถามรัฐบาลนะครับว่าท่านได้ทำแล้วหรือยัง ข้อบังคับอะไรต่างๆที่จะเกิดขึ้นท่านเอามาให้ผมดูสิครับ
อืม
แล้วก็จะได้ตอบเพื่อที่จะตอบโจทย์ของผบสสได้ ว่าโครงการนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องความมั่นคงของชาติหรือไม่และมีการจัดการเรื่องข้อบังคับอะไรต่างๆเพิ่มเติมขึ้นแล้วหรือยัง
แต่ตอนนั้นก็มีการประชุมผบ.เหล่าทัพแล้วก็ทุกคนก็ดูเหมือนจะไม่มีข้อคัดค้านเลยนะ
ครับ
คุณบุญยอดนะ
เมื่อไหร่ล่ะครับก็
ต
ต้องดูการประชุมครับว่าเมื่อ
อนที่มีเรื่องมีราวตอนนั้นนะ
ผบสสมีจดหมายครับ
ครับ
มีจดหมายว่าหลังจากที่ได้มีข้อหารือมาจากทางรัฐบาลแล้วเนี่ยก็ขอให้ระมัดระวังเรื่องนี้อย่างที่ว่าเนี่ย
อืม
ผมต้องถามว่าความคืบหน้าต่างๆต่อไม่เป็นไรครับหลังจากคือถ้ามันมีคำนี่เป็นหนังสือของราชการนะครับที่ถามไปยังรัฐบาลว่าให้ต้องมีการร่างข้อบังคับขึ้นมาใหม่
ครับ ครับ อืมอืม
ครับ
เพื่อที่จะดูแลเรื่องของไอ้ความปัญหาของความมั่นคงอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ
ครับ ครับครับคุณบุญยอดจะทำไงต่อไปถ้าเกิดว่าสมมติประธานท่านจบของท่านแล้วไม่มีพิจารณาเรื่องนี้ต่อแล้วจะทำยังไงในมุมของคุณ
ผมก็ต้องถามว่ารัฐบาลทำ ในที่ประชุมวิปคงทักท้วงครับว่าในการประชุมครั้งหน้าของการประชุมร่วมนะครับ
อ่า ครับ อืม
ถ้าเกิดว่าไม่มีวาระนี้เข้ามาเนี่ยก็คงต้องทักท้วงกันก่อนว่าทำไมท่านไปสรุปการจบการประชุมไม่ได้ครับเพราะว่ายังไม่ได้ปิดการอภิปรายนะครับ
ครับ
ครับครับ
ปิดประชุมไปครับแต่ไม่ได้ปิดอภิปรายครับ
ครับ
มีคน
ใน
คุณบุญยอดนะ
รออภิปรายอยู่
ยะของทางซีกรัฐบาลเนี่ยที่นำเรื่องนี้กลับมาสู่การพิจารณาเอาละด้านหนึ่งอาจจะบอกว่าครม.เนี่ยเสนอค้างไว้อยู่แต่ในมุมของคุณบุญยอดมองว่ามันเป็นความพยายามในการที่จะดึงนาซากลับมาในปีหน้าหรือเปล่า
จริงๆในโครงการเราก็อยากได้นะครับไม่ใช่ว่าพวกเราไม่อยากได้เราอยากได้จะทำให้มันถูกต้องผมคิดว่าปัญหาของรัฐบาลอยู่ที่ว่าจะต้องเข้า190หรือไม่
ครับ
ครับ
อันนี้เป็นอันที่รัฐบาลไม่มั่นใจ
อืม
จึงหลีกเลี่ยงโดยการมาใช้เป็น179ว่ามาหารือแทน
ครับ
แต่แค่ข้อหารือมันไม่ได้ครับ ถ้าจะทำตาม190เนี่ยท่านต้องให้รายละเอียดกับเราท่านต้องให้รายละเอียดประชาชนด้วยนะครับ
ครับ อืม
ประชาชนมีสิทธิ์รู้นะครับว่าเราจะไปทำสนธิสัญญาอะไรกับต่างชาติแล้วทำให้มันเกิดสูญเสียอาณาเขตหรือว่าสิทธิครอบ
ครับ
ครับ
ครองอะไรต่างๆหรือมีผลกระทบต่อความมั่นคงต่อเศรษฐกิจและต่อสังคม
ครับ ครับ
ครับ
ประชาชนมีสิทธิ์รับรู้ไปเปิด 190ดูนะครับดังนั้นรัฐบาลมีหน้าที่ต้องทำทุกอย่างตามที่ระบุไว้ในรัฐธรรมนูญ
อืม ครับ
ครับ
รัฐบาลดูเหมือนจะพยายามที่จะอยากจะหลีกเลี่ยง
อืม
ในเรื่องต่างๆเหล่านี้
ครับ
นะครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็สามารถที่จะไปทำสัญญากันได้ง่ายๆเพราะว่าอยากทำให้ทุกอย่างมันง่ายครับ
ครับ
ครับ
แต่มันง่ายไม่ได้เพราะมันมีผลกระทบถูกไหมครับดังนั้นเราก็ต้องเรียกร้องว่าผมในฐานะตัวแทนประชาชนผมก็ต้องเรียกร้องว่าท่านต้องให้ข้อมูลต่างๆกับ
ถ้าไม่มองเรื่องข้อกฎคุณบุญยอดนะ
อืม
ประชาชนให้ครบถ้วนถ้ามันดีจริงมันอธิบายได้อย่างชัดเจนว่าไม่มีเรื่องอื่นๆนะ
ครับ
อืมอืม
ครับ
มันดูแลเรื่องไอ้เมฆฝนเมฆหมอกอะไรทั้งหลาย